ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องมือย้ำหมุดนะครับของ RK นะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ก็ย้ำตั้งแต่ตัวเบอร์สี่ร้อยจนถึงเบอร์ห้าร้อยได้นะครับ นี่ออกมาละ ก็ไหนๆก็ในบ้านมันไม่มีเนาะเครื่องมือแบบนี้ ผมเลยซื้อแบบอย่างดีไว้เลยนะครับ เผื่อกรณีฉุกเฉินแบบโซ่รถเราขาดอะไรเงี้ย พวกโซ่ผมก็อาจจะซื้อติดติดบ้านไว้อีกสักเซตหนึ่งนะครับ เผื่อโซ่ขาดอะไรเงี้ยนะครับ RK ทากาซาโก้เชนนะครับ นี่โห ข้างในตัวนี้จะเป็นบล็อกของตัวเขาเรียกอะไรตัวกดตัวโซ่เบอร์สี่ร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกดโซ่เบอร์ห้าร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวย้ำหมุดนะครับ หัวย้ำหมุดตัวนี้สี่สองแปดเนาะตัวนี้เป็นห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นตัวย้ำตัวนี้จะเอาไว้ลองตอนเราย้ำหมุดโซ่นะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้ลองตอนตัดโซ่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นห้าร้อยใช่ไหมครับ นี่ ก็มันจะสวมเข้าไปได้พอดี อ่ะ ประมาณนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวลองตัด พอดีตัวนี้ผมมันหักเนาะ รอบก่อนผม อันนี้ผมซื้ออะไรมาแล้ว อันเนี้ยเกือบสี่ร้อยนะครับเนี่ย แค่ตัวที่แทงมันเนี่ย เดี๋ยวลองตัดตัวนี้เป็นสี่สองแปดเนาะ ก็ใส่ให้มันตรงล็อกก่อน แล้วก็ล็อกตัวนี้ ถ้าไม่อยากให้เป็นรอยก็เป็นแหวนเข้ามา ดูก่อนให้มันตรง อ่ะ ตรงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบสี่ ตัดโซ่ อ่ะ มันจะแตกนิดนึง ไม่หักใช่ไหมเนี่ย เสียวว่ะ แม่งแข็งนะ สี่สองแปดด้วย หมุนเข้าไปเรื่อยๆ จนหมุดมันเนี่ยแทงจนทะลุนะครับ อ่ะ ออกแล้ว นี่ สี่สองแปด อันนี้ สี่สองแปด นี้ สี่สองศูนย์ อันนี้
สี่สองศูนย์
เหมือนกัน สี่สองศูนย์แต่อันนี้ข้อใหญ่กว่า
เหมือนกัน ใช่
อืม โอเค ตัวนี้ก็ข้อบางใช่ไหม
ใช่
อันนี้ สี่สองศูนย์ นะครับ เป็นโซ่เลสหมุนมือก่อนนะ เช็คก่อนว่าตรงไหม โอเคตรง โอเค ได้ละ โอ้เร็วนะ สี่สองศูนย์ เร็วมาก เรียบร้อย นี่ สี่สองศูนย์ อันนี้ก็จริงๆก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังบานไม่ค่อยสวยมากนะครับ อันนี้ผมจะใช้เครื่องมือของ RK เนี่ยมาซ้ำนะครับ อันนี้ก็รุ่นพี่มาประกอบให้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะบานหัวออกมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะมาลองพอดีนะครับ ตัวข้างหลัง ส่วนตัวนี้เป็นตัวหัวบาน ผมจะใช้ตัว ห้าร้อย เจ พี นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหัวบานสำหรับตัวข้อต่อโซ่ ห้า ห้าร้อยเนาะ อ่า เบอร์ห้าร้อยประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ล็อกไว้แล้วนะครับ ตัวหมุดนะครับ เป็นหมุดตัวแรกข้างล่างนะครับ อันนี้ผมจะย้ำเลยนะ ก็คือใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันย้ำเข้าไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็คลาย แล้วก็มาเช็คอีกที โอเค ได้แล้วนะครับ อ่า เป๊ะเลย บานเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ กับการใช้ที่ย้ำหมุด RK แต่ว่าตัวนี้เป็นโซ่ ดี ไอ ดี นะครับ แต่ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใช้ดีครับ ใช้ดี โอเค